อีกแล้วกับเกม Little Nightmares นะฮะก็ เรายังอยู่กันยังไม่จบนะเกมนี้แม่งเลยเหรอเกมนี้นานเกินไปละวิ่งเลยแล้วกัน นานมากเกมนี้ แถมนานไม่พอมีภาค2ต่ออีกนะเล่นจบแล้วก็ยังต้องเล่นต่ออีกมันไม่จบง่ายๆจริงว่ะเฮ้ยอย่าล่วง วิ่งตรงๆไม่ได้เลยจริงๆเชียวคนคนนี้ ก็ part นี้น่าจะเป็น part ที่เท่าไหร่วะ <laughs> part ที่6มั้ง ใช่ฮะเป็นเกมที่เหนื่อยฮะ ตอบคำถามอีกรอบแล้วกันเพราะแชทมันขึ้นค้างไว้อยู่เนาะ ไป โอ้แสบตาเดี๋ยวเราอยู่บนเรือเหรอ เราจะขึ้นไปทำไมอ่ะ ขึ้นก็ขึ้น อะไรวะเนี่ย ตกลงเราคืออะไรกันแน่เราคืออาหารเหรอ ขึ้นขึ้นขึ้น เราอยู่บนเรือว่ะ เรือนี้มันทำไมอ่ะ มันจับเรากินเหรอ เราเป็นอาหารนะเราเป็นอาหารมาตลอด เราคืออาหาร สุดท้ายก็ยังไม่ได้ออกจากเรือนะ กลับเข้ามาในเรือต่อ อะไรอ่ะ แขกเหรอ ลูกค้า มีทั้งใส่หน้ากากแล้วไม่ใส่หน้ากาก Oh my god พอเริ่มดูเรื่องราวมาเริ่มรู้สึกว่ามันจับเรามาไว้กินหรือเปล่าเพราะเราเป็นตัวเล็กมากอะ แล้วมันก็มีอาหารที่มันทำกันอะแล้วมันก็มีสัตว์เต็มหมดเลย น่าจะใช่นะฮะ ใช่แหละ ต้องใช่แล้วแหละ ถ้ามันไม่กินมันจะจับเราทำไม มาเล่น โหลดฉากเพื่อออกไปข้างนอกแล้วก็โหลดฉากเพื่อกลับเข้ามาข้างใน เกมนี้สุดยอด10 เต็ม 10 โอเค ไป เราต้องรอดจากที่นี่ฮะ ถ้าวันนี้เล่นจบได้ก็ดีสิถึงเช้า6 โมงพอดี <laughs> เดี๋ยวโอ้จะตกจะตกจะตกแง่ ฮันแน่ไม่ได้กินผมหรอก ไม่ได้แอมผมหรอก เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เหมือนกับว่าเราเป็นอะไรบางอย่างแล้วพวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างที่อยู่ที่นี่ฮะแล้วเขาก็ มาเที่ยวอะไรกันแบบนี้ อ้าวคันหน้าเลย ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าต้องขึ้นก่อน แล้วทำไมเราต้องไปที่ทางที่คนมันไปกันด้วยวะ เฮ้ยจอ เฮ้ยจอ แน่เปิดช่องแล้วอย่างนี้ชัดเลยต้องเข้าแน่ๆแหละ โอ้ร้านอาหารว่ะ วิ่งเลยได้ปะ ขอดูแป๊บหนึ่ง กินอะไรกันน่ะพี่ ดูอร่อยกันจังเลยนะแล้วตอนนี้ตอนกลางคืนด้วยดิเริ่มหิวแล้วสิหิว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว คือเราต้องไปแบบเงียบเชียบเลย ต้องไปแบบเงียบเชียบนะครับไม่งั้นเราจะโดนจับกินเป็นอาหาร อ้าวโอ๊ย <coughs> ว้าว โดนโต๊ะทับก็ตายได้นะ ไปยังไงให้ขวดไม่ส่งเสียงดังวะเอาใหม่ เราคงต้องวนอยู่ตรงนี้อีกสักพักนะฮะก่อนเราจะผ่านไปได้ ต้องวิ่งต้องวิ่ง ต้องวิ่งต้องวิ่งแล้วสไลด์นี่ มันต้องคานด้วยวะ เออ เออ อย่าร้อง เหมือนจะต้องปีนแล้วแหละอันนี้ เออ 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 ไม่เอาแล้ว โอ้ยกระตุกเลย เออ ไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย มันกินกันมุมมามากนะครับไม่ธรรมดาว่ะ ไม่รู้แต่ผมไปละ เฮ้ย บรรยากาศห้องแบบเมื่อกี้แบบหลอนอะมันเหมือนกับมันจะกินเราได้ทุกเมื่อ จุดไฟเลยเซฟ ไป ขึ้นยังไงก่อนอันดับต่อไป ส่องก่อน โอ้ไม่ให้ขึ้นครับให้กลับนะฮะ <laughs> ชัดเลย ชัดเลยว่าต้องกลับปะกลับก็กลับเอาดิ ส่องก่อนว่าทางไหน ต้องวิ่งบนโต๊ะเหรอ ไปไม่ลองไม่รู้อ่ะ ไม่ชอบแหละแบบนี้บรรยากาศแบบตุ่ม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 เนี่ย หลอนนะ ทางไหนอ่ะกลับเหรอ ให้เรากลับจริงดิ แล้วทำให้มันล้ม เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนกับปีนได้นะไอ้ตรงไม้เนี่ย เราต้องขึ้นตรงนี้ว่ะ ชัดเลย เข้าใจละ ขึ้นตรงนี้ก็ได้แล้ววิ่งทีเดียวเลยดีกว่าป่ะไป ไปวิ่งวิ่งนะวิ่งนะ เฮ้ย เฮ้ยจบ โอ้ อะไรเนี่ยน้องทำไมน้องทำท่านั้นน่ะ ตรงนี้ก็ปีนได้ปะ เดี๋ยวนะถ้าตรงนี้ปีนได้นี่แจ่มเลยเนี่ยแจ่มแมว ปีนได้ปะ หรือว่าเราจะลากเก้าอี้เรามาดี แม่เราต้องความตื่นเต้นอยู่แล้วปะ วิ่งล็อกหลบฮะ เฮ้ย ล็อกหลบเอาไม่อยู่อ่ะ ล็อกหลบนี่เอาไม่อยู่จริงๆว่ะ <laughs> ลุ้นจนลืมพิมพ์เลยล่ะ <laughs> ได้เหรอ ลากแม่งให้ตกนี่บ้านี่ ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมว่าผมต้องลากไปว่ะ ถ้าลากไปมันโดดขึ้นได้ไหม มันไม่ได้ดิ ยังไงก็ต้องวิ่งอ่ะ ไป ยังไงก็ต้องวิ่งวะ ลุ้นอยู่เหรอครับ ตายบ่อยขนาดนี้ ตายจะไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งเนี่ย เออเจ้า ต้องกระโดดข้ามมือป่าวะ มันต้องมีทางขึ้นอื่นแล้วแหละงั้น ถ้าเกิดมันไม่อยากให้เราไปทางนี้ แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นนะว่ามันจะให้ผมไปทางนี้ เพราะมีแค่ทางเดียวเว้ย ไป อีกสักรอบไป จะเป็นไรไป เอ้ย นี่ไงอีกสักรอบไปละ ใช่ไหม อีกนิดเดียว ขึ้นดิ มันน่าจะแบบทางขึ้นแบบไปโผล่ข้างหน้าทีเดียวเลยได้เนาะ เออ อันไง นั่นไง นี่ <laughs> อะไร อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ย สุดสุดไปเลย แหม ไม่ใช่ผมนี่ทำไม่ได้เนี่ย ผ่านแล้วก็เดินหล่นล่วง ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้า เออ <laughs> ไม่เหมือนกับไม่พอใจ เหมือนกับไม่ยอมโดด เมื่อกี้กดวิ่งมันไม่ยอมวิ่งให้เลยล่วงเลย ไม่เป็นไรฮะ เราทาง <laughs> ยังไปต่อได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญ แน่นอน อุชา อุชา ดัน นี่ โอ้โห โอ้ย คือผ่านแล้ว คือผ่านแล้ว เมื่อกี้ก็แบบอึ้งอยู่เหมือนกัน อะไรวะเนี่ย โดดแล้วตก เฮ้ย เอาเฮ้ย Part ที่แล้วตัดไปเยอะใช่ไหม part นี้ได้ตัดเช่นกันนะครับ ไม่ได้ดูแบบทีเดียวจบแน่นอน Speedrun speedrun เออโดดโดดโดด โอเคโอเคตอนนี้ไม่พลาดตอนนี้ไม่พลาด ไม่พลาด ไม่พลาดก็แย่แล้ว ทำไมโดดไม่ข้ามวะ อะไรวะเนี่ย คือผ่านด่านวิ่งมาราธอนไม่พอต้องมาผ่านด่านกระโดดข้ามฟากอีก มันข้ามมันขึ้นอีกทีปะ ทำไมข้ามไม่ได้วะ เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย ได้แล้ว ปีนเร็วอย่าโดด อะไรก็ได้ที่อย่าโดด ทางนี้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 เออขึ้นไป อะไรก็ได้ตอนนี้คือออกจากนี้ก่อนเสียงแม่งน่ารำคาญจัดเลยเสียงกินอะไรก็ไม่รู้ โอเค โดดกลับไปใช่ปะ โอ้ได้แล้วหาที่เซฟด่วนได้ไหม เฮ้ย อะไรเมื่อกี้ มันจับของอะ ทีนี้ล่ะครับไปไงครับ ข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ เอาจริงเหรอข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม ได้ทำใจถูก <coughs> แบบนี้ทำใจลำบาก เหลือเกิน ฮาลำบาก จุดไฟแป๊บ ถ้าเราไปฝั่งนู้นเราต้องไปทางไหนต่อมันเซฟให้เรายังอะ มีแต่คำถาม อยากรู้มากใช่ไหมไปเลยสิ <laughs> วิ่งตามอีกแล้ว วู้ฮู้ ตรงนี้น่าจะเงียบเนาะ น่าจะไม่เงียบแล้วแหละ <laughs> อย่า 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 โอ๊ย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  <laughs> สไลด์ทำไม อยากรู้ว่าสไลด์ทำไม ตีมือสักทีดีไหม โอ้โห โอเคโอเคเราจะเข้าใจล่อมันมาแล้วก็โดดข้ามมันไป วิ่งอย่างเดียวพอไม่ต้องสไลด์ทั้งสิ้น วิ่งกระโดดเป็นทางที่ดีที่สุดนะฮะเป็นทางที่เร็วที่สุดในเกมนี้ ว้าว เออ เอ้ยผิดทาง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 เดี๋ยวโอ้ตื่นเต้น โอ้โห บ้าเอ้ย เดี๋ยวมันมาตรงนี้ไม่ได้ ไม่ถูก ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อย่าล้วง แอะ ฮะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ไปที่ไปดีกว่า ตรงนี้มีที่ปีนไปเอาตุ๊กตาแต่เราไม่เก็บเราไม่เน้นเก็บคอลเลกชันอยู่ละเราเน้นผ่าน <laughs> ให้มันจบก็พอแล้ว อ๋อเจอที่หลบแล้วฮะ ผมเจอที่หลบแล้ว แกไม่เห็นฉัน แกไม่เห็นฉัน เฮ้ยขนลุกเลย เมื่อกี้ โอเคต้องหาวิธีออกใช่ไหม ซึ่งต้องเป็นด้านบนเหรอ คือรู้สึกเหมือนหายใจไม่ทั่วท้องเลยวันนี้เป็นตัวพวกนี้เนี่ย โดดลงส้วมได้ปะ ไม่ได้ ออกได้ปะ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ว่ะ ปีนท่อได้ไหม ปีนท่อไม่ได้ว่ะ อันนี้มีก๊อกอะไรไม่รู้อะ ต้องทำไงนะ <coughs> โยนกระป๋องปะ ลองดู เผาบ้านแม่ง ไอเดียมาเลยจ้า ไป อุ้ย เอ๊ะ เดี๋ยว ห้องน้ำนี้โดนส่องทะลุได้ ว้าว ว้าว เป็นห้องที่มีความเป็นส่วนตัวสูงจริงๆ อะไรอ่ะ มันกินเหรอ เฮ้ย <laughs> ว้าวในหลายๆความหมาย <laughs> นี่ไงว้าวในความหมายนี้แหละ หนีก่อนหนีก่อนอันดับแรกหนีก่อนเลย เมื่อกี้เห็นละทางไปต่อแต่ว่าเมื่อกี้เดินตก <laughs> เดินตกเก่งบางทีไม่ไหวนะ อันนี้วิธีให้มันวิ่งมาโดยที่เราไม่ต้องผ่านทางนี้ได้ไหม โอ๊ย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  รีบไปรีบไปอยากผ่านแล้ววะ ไม่ไหวแล้ว อยากออกจากที่นี่แล้ว ถ้าเล่นใช้คีย์บอร์ดจะง่ายกว่านี้ปะวะ <laughs> อันนี้ไม่รู้ต่อจอยเล่นละเพื่อความไม่อยากนั่งใกล้ใกล้จอนะฮะหลอน มาเราจะไม่ตก บอกสิว่าเราจะไม่ตก ต้องย่อฮะเพื่อความเชื่องช้าของเรา ถ้าเราถึงตรงนี้ได้เราจะได้เก็บของเว้ย นี่ เชียร์แตกเลย เราต้องไปทีนี้ เราต้องปุ๊บ รีบไปรีบไป ไปเลย ตอนที่เรามาทางไหนนะลืมแล้วอะ แต่อันนี้ไม่รู้ต้องหนีกันนะ save ฮะ save แล้ว save แล้วว่าเราจะรอดใช่ปะ เฮีย อะไรเนี่ย หยุดอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่ง โอ้ยค้าง อันนี้หลอนจริง หลอนเกินโอ้ย เสียงดังเลย โอ้ย วิ่ง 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 ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตด่านนี้ขอใช้คีย์บอร์ดแล้วกัน ไม่ไหววะ จอยแล้วแบบมันมีปัญหาคือว่าจอยมันวิ่งวืดๆนิดนึง วิ่งเร็วตัวไหน ชิปใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนใหม่นะ มันไม่ได้จริงๆว่ะ คือพอใช้จอยแล้วแบบมันจะมีจังหวะที่แบบเราแบบเฉียงเฉียงเฉียงไง เดี๋ยวใช้คีย์บอร์ดแล้วกันตอนนี้ คีย์บอร์ดเล่นง่ายกว่าปะวะ <laughs> โอ้ my god ถ้าเกิดมันผ่านในจังหวะแรกมันจะไม่น่ากลัวแล้วเว้ย แต่พอมันไม่ผ่านในจังหวะแรกใช่ป่ะแม่งมันดูหลอน มันดูไม่หลอนแล้วอะ ไอ้ที่มันจะหลอนมันก็กลายเป็นไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่ เอ้า ปุ่มไหนจับ ปุ่มไหนขึ้นจับ ปุ่มไหนขึ้นจับ จริงๆใช้คีย์บอร์ดเล่นง่ายกว่าจริงนะ แต่มันไม่ได้ feel อ่ะ มันแบบ เหี้ย feel มันต้องได้ โอเคตามไม่ทันหรอก ตามทันก็แค่ใช้จอยนั่นแหละ บ้าเลย พอมันเห็นหลายๆทีมันก็เริ่มไม่ค่อยหลอนเหมือนกันนั่นแหละ โอเค Return to joy ฮะ Return to joy controller <laughs> ไม่ไหวแล้วบางที ไป เซฟให้ผมที ไม่ไหวละ เหนื่อย ขอเข้า โอเค เอาหิวอีกแล้ว พอออกมาแล้วก็หิวอีก ไอ้น้องนี่ น้องนี่แบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ จะรอดแล้วนะน้อง เราจะรอดแล้ว ทำใจไว้หน่อยนิดเดียวเราจะรอด อ๋อหิว ท้องร้อง ลำไส้มัน เป่าประกาศ 4 ชั่วโมงแล้วอ่ะ เราเล่นกันมา4 ชั่วโมงเลยเหรอ ไม่จบด้วยนะ เพื่อน ฉันอยากได้อาหาร เอามาให้เหรอ เฮ้ย เออ เอิม อา เออ เออ โจพาร์ทก่อนนะ <laughs> ไม่ เดี๋ยวอะไรเนี่ย